ฮัลโหล PS sum up มาแล้วค่ะ ช้อปปิ้งออนไลน์มานิดหน่อยค่ะ ก็เลยจะมาแนะนำของดีๆให้ดูกันอีกแล้ว เป็นถุงเก็บผ้านวมผ้าปูที่นอนปลอกหมอนต่างๆค่ะ ถุงเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบผ้านวมเลยนะคะ แล้วก็เป็นพลาสติกอย่างหนาค่ะ มีซิปเปิดปิดใช้งานได้สะดวกมากๆเลย ส่วนขนาดก็พอเหมาะพอดีกับผ้านวม 6 ฟุตแบบหนาได้เลยละค่ะ แต่พลอยช้อปปิ้งมารอบนี้ก็กะเอามาเก็บพวกเสื้อกันหนาวเสื้อขนเป็ดเสื้อโค้ทต่างๆค่ะ เพราะก็คงอีกสักพักใหญ่ๆเลยกว่าเราจะได้ออกไปเที่ยวต่างประเทศกัน เรียกได้ว่าอัดลงไปได้เป็น 10 ตัวเลยนะคะ ถ้าทุกคนใช้ถุงสุญญากาศช่วยค่ะ ราคาตกใบละ 49 บาทเท่านั้นเองค่ะ พลอยเห็นแอบมีบางร้านเอามาลง flash sale ใน Shopee กันด้วยนะคะ พิกัดร้านที่ซื้อก็ตามนี้เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง PS The Journey กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ